สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเที่ยวชมงาน ผมจะพาท่านผู้ชม มาเที่ยวสวนสาธารณะเปิดใหม่นะครับ ชื่อว่าสวนเบญจกิติ ด้านหลังของท่านผู้ชมก็คือสัญลักษณ์ของสวนสาธารณะนะครับ สวนเบญจกิติ เป็นสวนสาธารณะใจกลางกรุงเทพ ตั้งอยู่ในบริเวณศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ที่เพิ่งเปิดสำหรับเป็นแหล่งพักผ่อนและออกกำลังกาย ให้กับบุคคลทุกเพศทุกวัย ทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ และคนชรา ภายในสวนเบญจกิติ มีหลากหลายมุมให้เลือกพักผ่อน หรือทำกิจกรรมต่างๆ ใครที่ชอบออกกำลังกาย ก็สามารถวิ่งออกกำลังกายรอบๆสวนแห่งนี้ เพราะมีพื้นที่กว้างขวาง มีอุปกรณ์ในการออกกำลังกายหลากหลายชนิด หรือถ้าใครที่รักการพายเรือ ก็สามารถเช่าเรือ ริมสระน้ำได้ ทั้งยังมีสนามเด็กเล่นเหมาะสำหรับเด็กๆที่มากับผู้ปกครองด้วย นอกจากนั้นภายในสวนเบญจกิติยังมีธรรมชาติและวิวทิวทัศน์ที่งดงาม ทั้งวิวทิวทัศน์ริมน้ำหรือในสวน พร้อมกันนี้ยังมีสิ่งก่อสร้าง เช่นศาลาริมน้ำหรือรูปปั้นที่ตกแต่งอยู่ภายในสวนอย่างสวยงาม และกลมกลืนไปกับธรรมชาติที่งดงามด้วย จากที่เราเยี่ยมชมมาหลายสถานที่แล้วจะเห็นได้ว่าสวนเบญจกิติมีความสวยงามไม่แพ้สวนสาธารณะที่อื่นเลยนะครับ เย็นนี้ถ้าว่างเจอกันที่สวนสาธารณะเบญจกิติครับ วสันต์ถ่ายภาพสุชาติรายงาน